คุณเก่งแต่ปากแต่ปากคุณมีแต่น้ำลายสกปรกแล้วข้อมูลเท็จทั้งสิ้นประจานตัวเองว่าเป็นคนถ่อยคนเถื่อนคนสถุนและก็ไร้สาระ อังคารที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักธุรกิจอาบอบนวดนักค้ามนุษย์นักการเมืองออกมาแสดงละครลิงรอบล่าสุดตั้งชื่อให้ตื่นเต้นว่าเป็นการแฉเพื่อชาติครั้งสำคัญแต่ท่านผู้ชมครับการแฉเพื่อชาติครั้งนี้ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะชาวบ้านเขารู้ทันคุณชูวิทย์กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้วว่าเป้าหมายคุณชูวิทย์คือโจมตีนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยผ่านบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนเหมือนเดิมเพราะว่าปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณชูวิทย์เคยพูดคุยเรื่องธุรกิจกับนายเศรษฐาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินหลังโรงแรมเดวิสซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ของคุณชูวิทย์แต่ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณชูวิทย์คาดหวังก็เลยหาเรื่องมาโจมตีคุณเศรษฐาเพื่อแบล็กเมย์ซึ่งก็เหมือนกับการแสดงออกในการเล่นละครทุกครั้งคุณชูวิทย์ซึ่งเคยเรียกตัวเองว่ามหาโจรได้เตรียม prop ประกอบฉากการแสดงนอกจากนั้นแล้วหันมาแขวะนักข่าวผู้จัดการซึ่งเดินทางไปรายงานข่าวการแถลงข่าวตามปกติเป็นระยะระยะและยังพาดพิงถึงผมแต่ในที่สุดแล้วกลับเป็นการประจานตัวเองว่าเป็นคนถ่อยคนเถื่อนคนสถุนและก็ไร้สาระใครก็ตามที่ยังเป็นกองเชียร์คุณชูวิทย์ก็ให้รู้เอาไว้ว่ามันบ่งบอกว่าคุณกับคุณชูวิทย์ก็คงไม่ได้แตกต่างอะไรกันนักอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งสิ้นคุณจะพาดพิงถึงผมล้อเลียนผมก็ไม่เป็นไรผมเจอมาเยอะแล้วแต่ที่ผมต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะพฤติกรรมเมื่อวันอังคารนั้นเป็นการคุกคามนักข่าวอย่างชัดเจนวันนั้นหลังจากที่คุณได้แสดงละครลิงด่าคุณเศรษฐาแสนสิริด่าพรรคเพื่อไทยด่าทักษิณชินวัตรหันมาจิกกัดผมแล้วคุณก็หันไปแขวะนักข่าวผู้จัดการที่เดินเข้าไปร่วมฟังการแถลงข่าวด้อยค่าเขากล่าวหาว่านักข่าวของหนังสือพิมพ์และเว็บไซต์ผู้จัดการนั้นถ้าแน่จริงมาเองอย่าส่งลูกกระจอกมาอย่างคุณนะชูวิทย์กล่าวพร้อมแสดงท่าทีเหยียดหยามคุกคามนักข่าวของผู้จัดการเพื่อนคนของผมซึ่งเป็นนักข่าวชื่อในโน้ตชื่อจริงชื่อวัชรินทร์กลิ่นมะลิที่ถูกส่งมาทำข่าวนั้นเขาไม่ใช่เด็กน้อยที่คุณชูวิทย์จะจิกหัวด่าทอได้ตามใจเขาเป็นนักข่าวมือเก๋าระดับทำข่าวมาแล้ว ยี่สิบ ปีครับคุณชูวิทย์ก็เลยเกิดเหตุสวนกลับกับนายชูวิทย์เข้าเพราะว่านายโน้ตวัชรินทร์ก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนเขาเนี่ยเดินหน้าไปทำหน้าที่สื่อมวลชนตามปกติของเขาไม่ได้ไปป่วนแต่อย่างไรคุณชูวิทย์ก็รู้นักข่าวที่เดินตามคุณชูวิทย์แล้วคอยส่งข่าวส่งข้อมูลให้หมาแก่ดนัยเอกมหาสวัสดิ์ก็รู้ว่านายโน้ตนั้นเป็นนักข่าวสังกัดอยู่สื่อผู้จัดการนิวส์วันอยู่กับผมการแถลงข่าวของคุณชูวิทย์ที่โรงแรมเดวิส เมื่อครั้งที่แล้ววันที่สามสิงหาคมก็เคยขอเข้าไปดูหลักฐานที่คุณชูวิทย์ดูบอกว่าไม่เอาแต่หน้าปกเพราะคุณชูวิทย์ชอบโชว์หลักฐานเฉพาะแค่หน้าปกขอดูเนื้อในด้วยแต่คุณกับคนของคุณก็ไม่ยอมให้ดูเป็นพฤติกรรมที่ทำอยู่ประจำตลอดเวลานี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นสาเหตุหนึ่งที่คุณชูวิทย์ฉุนและพูดโวยวายออกมาว่าทำแต่ข่าวแต่ทำไมไม่ลงข่าวตามที่คุณพูดคุณชูวิทย์ครับถ้าสิ่งที่คุณพูดไม่มีหลักฐานหลักฐานที่คุณโชว์ก็คือคุณโชว์มากระดาษมาปึกหนึ่งแล้วคุณบอกว่าเนี่ยหลักฐานอยู่นี่แล้วคุณก็วางใครขอดูก็ไม่ได้นักข่าวผมตามเข้าไปดูในห้องคุณก็เอาแค่เฉพาะแผ่นแรกให้ดูข้างในมีอะไรคุณก็ไม่ยอมให้ดูแต่คุณก็พูดจาเป็นตุเป็นตะโดยที่อ้างอิงว่าหลักฐานอยู่ในเอกสารนี้เวลาคุณกล่าวหาคนอื่นเป็นข้อมูลเท็จหรือเป็นข้อมูลจริงครึ่งไม่จริงครึ่งทำไมพวกผมต้องลงข่าวคุณด้วยล่ะคุณมีคนโง่ๆที่ไปฟังข่าวคุณแล้วไปทำข่าวคุณแล้วถูกคุณหลอกปั่นหัวมาก็พึ่งพาเขาสิให้ไปลงคุณบอกกระจอกกระจอกแต่คุณก็ดูเว็บไซต์ผู้จัดการทุกวันว่ามีการพาดพิงถึงคุณบ้างหรือเปล่าดูคลิปของคุณนพรัตน์พรวนสุขทุกวันและแน่นอนสุดรายการวันนี้คุณก็ต้องฟังอยู่เช่นกันคุณชูวิทย์ครับอาชีพนักข่าวที่แท้จริงไม่ใช่อาชีพพ่อค้ากามเหมือนอย่างที่คุณเป็นหรือว่าอาอาชีพที่แฉไปไถไปที่คุณพยายามที่จะทำหากินกับวิธีการของคุณคนที่เป็นนักข่าวจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำนักผมเนี่ยแล้วก็มีอีกหลายสำนักอื่นสำนักข่าวอิสราก็ใช่หรือว่าแม้กระทั่งท็อปนิวส์ก็ใช่พวกเรามีหน้าที่แสวงหาความจริงไม่ใช่ใครพูดอะไรมาแม้จะพูดโกหกพูดหมิ่นประมาทคนโน้นคนนี้อย่างปราศจากข้อเท็จจริงแล้วพวกผมต้องนำเสนอหรือไงคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคุณชูวิทย์หรือคุณหลงตัวเองว่าคุณคือเทพเจ้าผมจะเล่าอะไรคุณฟังอย่างฮะคุณชูวิทย์ในโน้ตเนี่ยวัชรินทร์กลิ่นมะลิอายุสี่สิบสามปีแล้วเคยทำงานอยู่หนังสือพิมพ์สยามรัฐไทยรัฐปัจจุบันทำงานสังกัดอยู่ที่ผู้จัดการนิวส์วันและเป็นทีมงานของ sondhitalk ด้วยวันอังคารที่สิบห้าสิงหาคมคุณชูวิทย์ไปกล่าวหาว่าเขาไม่ใช่นักข่าวเป็นคนสอดแนมที่ผมส่งไปคุณชูวิทย์รู้ป่ะฮะวันนั้นเป็นวันที่เขาเริ่มงานเป็นนักข่าวเมื่อยี่สิบปีแล้วพอดีพอดีเขาทำงานเป็นนักข่าวเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็น rewriter แผนกข่าวอาชญากรรมหนังสือพิมพ์สยามรัฐหลังจากนั้นแล้วเขาก็ขอกองบรรณาธิการไปเป็นนักข่าวช่างภาพอาชญากรรมดูแลรับผิดชอบพื้นที่นครบาลจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเขาเป็นนักข่าวช่างภาพอาชญากรรมดูแลรับผิดชอบในพื้นที่นครบาลแต่เขาติดโควิดหนักรักษาตัวถึงแปดเดือนหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพอหายแล้วก็เปลี่ยนจากหนังสือพิมพ์มาเป็นคนทีวีเข้ามาทำงานในตำแหน่ง News Production รายการไทยรัฐนิวส์โชว์ของช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีหนึ่งธันวาคมปีที่แล้วสอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ามาเป็นนักข่าวสื่อผู้จัดการ News One และเป็นส่วนหนึ่งของทีมงาน sondhitalk จนถึงวันนี้คุณชูวิทย์ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คุณโน้ตวัชรินทร์เคยเป็นรองนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทย ทั้งยังเคยเป็นวิทยากรหลักของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย สมาคมใหญ่ในโครงการยูนิเซฟเกี่ยวกับการทำข่าวสิทธิเด็กอยู่ถึง สาม และ สี่ ปี สุดท้ายแล้วคุณชูวิทย์ที่ถนัดแสดงละครลิงข้างเดียว เจอของจริงเข้ามาเพราะว่าในโน้ตคนของผมคนที่ไปจากสำนักนี้ไม่ใช่สากกระเบือที่จะไปนั่งฟังคุณพูดคุณชูวิทย์ แล้วคุณพูดอะไรก็ตามก็ต้องจดลงไปและถูกต้องทุกอย่างไม่ใช่ คนของผมในโน้ตวัชรินทร์เขาออกมาจากพื้นที่นักข่าวคุณหลังจากคุณไล่เขาแล้ว กล่าวหาว่าเขาไม่ใช่นักข่าว ประเด็นครับท่านผู้ชม อาทิตย์ที่แล้วนี่ฮะผมเผอิญไปพูดเรื่องเกี่ยวกับความเป็นไปได้ว่าคุณได้ทำนิติกรรมอำพรางในเรื่องที่ดินของคุณที่คุณจะขายให้กับบริษัทแสนสิริแล้วมันเผอิญไปเกี่ยวพันกับตัวคุณและลูกคุณอีกสี่คนในการเลี่ยงภาษี จริงหรือเปล่าผมได้เอกสารมาเช่นนี้ ในโน้ตก็ต้องการที่จะเข้าไปเพื่อถามให้คุณตอบ ซึ่งจากวันที่ผมออกวันศุกร์ที่ผ่านมา คุณไม่เคยตอบโต้ผมเลยแม้แต่คำเดียว แต่คุณไปพูดกับคนใกล้ชิดว่าคุณไม่ผิด อีกทั้งนอกจากปัญหาเรื่องกรมสรรพากรแล้วเนี่ยยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกรุงเทพมหานครสำนักงานโยธา เรื่องใบอนุญาตก่อสร้างที่คุณต่อแล้วต่ออีกถึง ยี่สิบ ปีเวลาคุณกัดผมคุณเอารูปไดคัตของผมตัดออกมาแล้วคุณ ดื่มฉี่โน่นนี่นั่นเป็นการล้อเลียนผมเอาคำพิพากษาของศาลฎีกาออกมาแล้วก็กล่าวหาผมโน่นนี่นั่นคุณไม่ได้อ่านคำพิพากษาให้ละเอียดหรอกถ้าคุณจะอ่านละเอียดคุณจะรู้ว่าผมเนี่ยทำผิดพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์และเมื่อผมขึ้นศาลแล้วคุณชูวิทย์ผมไม่ได้สู้ผมสารภาพว่าผมผิดผมไม่ได้ตะแบงคุณที่เอาเรื่องฉี่ผมทานฉี่คุณเป็นคนที่สติปัญญาต่ำต้อยมากคุณเก่งแต่ปากแต่ปากคุณมีแต่น้ำลายสกปรกแล้วข้อมูลเท็จทั้งสิ้นที่คุณบอกว่านักข่าวผู้จัดการไม่ใช่นักข่าวเพราะมาฟังแล้วไม่ยอมลงข่าวตามสิ่งที่ตัวเองพูดคุณชูวิทย์ครับสื่อมวลชนที่แท้จริงอย่างน้อยที่สุดสำนักผมต้องฟังข้อมูลรอบด้านฟังแล้วมันต้องค้นคว้าต่อไปถ้าเขาคิดว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นไม่จริงก็จะลงไปในทางที่เขาคิดว่าถูกนี่คือ investigative reporting การทำข่าวเจาะไม่ใช่ทำตัวเป็นสากกระเบือไปนั่งฟังคุณพูดคุณพูดอะไรก็ลงไปตามนั้นไม่ถามไม่ตั้งข้อสงสัยไม่คิดวิเคราะห์ว่าสิ่งที่พูดนั้นมันจริงหรือเท็จสิ่งที่คุณพูดไปเนี่ยนะฮะถ้าเช็คกันดีๆแต่ละประโยคแต่ละข้อความแล้วเนี่ยไม่มีเหตุผลและเท็จแม้กระทั่งคุณที่เที่ยวเอาเรื่องนอมินีของบริษัทแสนสิริมาซึ่งแสนสิริวันนี้เนี่ยผมไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวกลายเป็นว่าผมมาปกป้องแสนสิริแต่การกระทำของแสนสิรินั้นกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ทั่วไปในประเทศไทยทำเหมือนกันหมดคุณชูวิทย์ครับท่านผู้ชมครับแม้กระทั่ง การที่คุณเคยตกลงคุณเศรษฐาว่าคุณจะขายที่ดินของคุณในราคา หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน สองพัน ล้านแล้วต่อเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท คุณเศรษฐายังพูดจาชัดเจนว่าผมเป็นคนซื้อตกลงที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท คุณมีหน้าที่อย่างเดียว คุณมีสัญญาผูกพันกันของเก่าใช่ไหมคุณไปจัดการเอาออกซะหรืออีกในหนึ่งก็คือว่าคนซื้อนั้นเขาพร้อมจะซื้อในราคาที่ตกลงกัน ปัญหาอยู่ที่คนขาย คนขายทุกคนในประเทศไทยทุกคนพยายามเลี่ยงภาษีทั้งสิ้น เขาก็ต้องคิดเรื่องราวต่างๆที่จะทำให้เขาต้องเสียภาษีอย่างน้อย เหมือนอย่างที่ดินของคุณที่คุณโอนไปโอนมา นั่นคือนิติกรรมอำพราง เพื่อที่ให้บริษัทเติมตระกูล ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแต่ต้นไม่ต้องเสียภาษีมาก เสียแค่ สิบเอ็ด ล้านกว่าเท่านั้นเองเท่ากับว่าคุณบริษัทเติมตระกูลนั้นเลี่ยงภาษีนิติกรรมอำพราง ต้องเสียภาษีที่แท้จริงคือ สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท เวลาคุณทำเรื่องของคุณคุณก็เลี่ยงภาษีด้วยวิธีการต่างๆนานา แต่พอมาถึงแสนสิริซึ่งคุณต้องการที่จะเข็นฆ่าเขาอาสันไปเลย เพราะว่าคุณให้เขามาซื้อที่ดินแล้วเขาไม่ซื้อ มีปัญหาหลายอย่างที่เขาตัดสินใจไม่ซื้อ คุณก็เลยต้องแบล็กเมล์เขาซื้อให้ได้ ถ้าไม่ซื้อผมจะจัดการแฉคุณให้เต็มที่ คุณชูวิทย์ครับมุกอย่างนี้เนี่ยคุณใช้กับทุกกรณี คุณใช้กับเสี่ยกำพล เจ้าของอาบอบนวดวิกตอเรียซึ่งหนีคดีอยู่ และแอบกลับมาเปิดอาบอบนวดใหม่ มีสารวัตรซัวร่วมลงทุนด้วย มีคนไปติดต่อว่าต้องเอาเงิน สามสิบ ล้านบาทมาให้คุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์รับปากจะไม่พูด อะไรต่ออะไรแบบนี้ คราวที่แล้วที่คุณโน้ตไปสัมภาษณ์มีการพูดคุยอย่างดีๆ แต่วันนี้หาว่าเขาไม่เป็นนักข่าวรีบตัดจบให้ออกจากวงแถลงข่าวทันทีเลยเพราะคุณกลัวใช่ไหมว่าคนของผมจะไปถามคุณเรื่องนิติกรรมอำพรางที่ผมพูดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว คนของผมไม่ได้กลัวใครเลย เขาไม่ได้กลัวคุณด้วย อะไรถ้ามันถูกเขาพร้อมที่จะยอมรับ อะไรถ้ามันผิดเขาก็พร้อมจะต่อสู้ คุณชูวิทย์ครับ คุณโน้ตนักข่าวผมนอกจากไม่ใช่สากกระเบือแล้วยังไม่ใช่ messenger ไม่ใช่นกแก้วนกขุนทองที่ใครพูดอะไรก็ว่าตาม ที่สำคัญไม่ใช่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของคุณ อย่างคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาและช่องสามซึ่งขนมเค้กที่มีการจุดเอาเทียนดอกหนึ่งมาติดเพื่อให้คุณเป่า บอกว่าอาจจะเป็นเค้กวันเกิดครั้งสุดท้ายในชีวิต ไอ้คนที่เอามาก็คือนักข่าวช่องสามรู้กันเอง รู้กันดี พวกคุณมีกี่คนเนี่ยหนุนกันยังไงเนี่ยผมรู้หมด ที่ผ่านมาคุณชูวิทย์คุณถูกจับโป๊ะได้ครั้งแล้วครั้งเล่า ว่ารับงานแบล็กเมย์คนโน้นคนนี้จนเคยตัว กรณีเศรษฐาแสนสิริคือหลักฐานชี้ชัด คุณต้องการขายที่ดินตัวเองพอไม่ได้เอาเรื่องเข้ามาข่มขู่แฉเพื่อชาติครั้งสุดท้ายคุณชูวิทย์ครับ มันเป็นเรื่องที่คุณตั้งขึ้นมาเพื่อบังหน้า คุณเป็นคนที่เล่นละครเก่งมาก น่าเสียดาย น่าเสียดายมากหลายๆเรื่อง คุณมีความสามารถสูง เพราะคุณสามารถจะเล่นบทตลดตอแหลโกหกพกลมได้อย่างหน้าตาเฉย คุณชูวิทย์ครับ นักข่าวผมได้เตรียมคำถามต่างๆเหล่านี้ไปถาม ให้คุณตอบ คุณกลัวความจริงถูกเปิดโปง จนต้องแสดงอาการบ้าๆบอๆ